เมื่อพูดถึงงานแสดงเครื่องจักรกลการเกษตรที่ยิ่งใหญ่ CIAME คือหนึ่งในงานแสดงเครื่องจักรกลระดับนานาชาติและภูมิภาคเอเชีย แน่นอนที่ประเทศไทยก็มีโอกาสได้ร่วมจัดงาน CIAME Asia ซึ่งสร้างความสำเร็จความประทับใจไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่เข้าร่วมงานมากกว่า 13,300 คน และจาก 44 ประเทศแบรนด์ชั้นนำกว่า 200 ราย และนี่คือการเริ่มต้นในประเทศไทย จากประเทศไทยสู่อู่ฮั่น งานแสดงเครื่องจักรกลการเกษตรระดับนานาชาติใน CIAME 2025 โดยพื้นที่การจัดงานมากกว่า 250,000 ตารางเมตร ผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 200,000 คน พร้อมเทคโนโลยีแห่งอนาคตทั้ง AI พลังงานใหม่ และโซลูชันต่างๆ โดยเฉพาะในการเกษตรพื้นที่สูง ที่นี่ไม่ใช่แค่งานแสดงสินค้า แต่คือตัวกำหนดทิศทางอุตสาหกรรมการเกษตรยุคใหม่ และวันนี้ The Farmer ของเราก็ได้รับเกียรติพิเศษพูดคุยเจาะลึกกับผู้บริหารทั้งสองของแคมด้าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงาน CIAME จะมาเปิดมุมมองและกลยุทธ์ให้พวกเราได้รับฟังกัน
我先给大家介绍一下今年展会的基本情况，因为我看很多记者啊都参加过我们多次的这个农机展。今年的情况呢，和往年呢还是有一些新的特点。第一个呢，今年我们从参展的企业来说，这个优质企业比以往增加都比较大。他们在展位的特装啊，各个方面呢，都投入了很多的这个力量，这是一个特点。从规模上来讲，这个以往年也有一定的增长。我们的整个展馆的面积呢，应该是在25万平米，人数嘛是一个预计啊，一个预计和去年应该差不多，20万左右。这是参展的企业呢，其实今年这大家报名的这个热情很高，报名的时候大概有3000多家企业报名，但限于这个场馆的条件，最后进入企业来参展的大概是2500多家吧。还有一个显著的一个特点哈，和去年不同的，今年就是我们这个外国的这个展团呢，在增加，特别是这个国际上的买家，这个来的比往年都要多，这是大家我们的参展商一个感受比较明显的地方。这说明我们这个中国国际农机展的这个国际化的程度在不断的提高。
ความสำเร็จของ CIAME 2025 ที่อู่ฮั่นได้ส่งผลกระทบต่อวงการเกษตรเอเชียอย่างไรบ้าง และการจัดงาน CIAME ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีได้สร้างผลกระทบยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากการจัดงานครั้งนี้
我想嘛，一个展会的成功举办，首先就是说我们的这个组织工作，对吧？要做好，包括我们的招展和这个观众的组织。你像今年的展会，我们就有几个变化。我们根据政府的这个政策导向的要求，设立了专门的一些展区，包括我们这个新能源和人工智能，还有我们这个丘陵山区的这个专门的展区，大概这些都是今年一些新的变化吧。对。
และในปี 2026 เตรียมต้อนรับงาน CIAME Asia ที่เวียดนาม ซึ่งจะนำเรื่องราวของเทคโนโลยีครบวงจรตั้งแต่โดรนอัจฉริยะ ระบบ AI และการจัดการฟาร์มแบบเรียลไทม์
The CIAME has is a very, very long history, okay, and every year is a growth and better, better, okay. I want to ask about how has CIAME directly improved farmer quality and quality of life over the 3 years ago?
我们从主办单位来说，我们是每年会根据这个当年的政策，会去更好的去组织企业来参展，并且对展场的整个布置跟设计都会贴近当年整个国内国际的需求的一种呈现样式来布置的。另一方面的话，我们 <clears throat> 每年也会增加一些这个研讨会，关于农民如何去提升自身的这个粮食的一个产量，如何去增产，如何去减损，对啊，如何去更好的种植作物这方面的论坛跟会议，然后帮助农民去更好的种地。等还有就是我们还会组织一些这种经销商与农民的一些对接以及这个沟通大会，让经销商更好的跟农民做好后续的机器使用以及售后服务工作。通过相关工作的话，让农民在未来的一年工作一年的这个农业生产当中的话，能得到一个很好的保障，比较安全平稳的进行农业生产。
และนี่คือเส้นทางแห่งนวัตกรรม CIAME Asia ที่ไทยเปิดประตูสู่เอเชีย CIAME 2025 อู่ฮั่นระเบิดความคิดใหม่ และ CIAME Asia 2026 โฮจิมินห์อนาคตที่กำลังรอพวกเราอยู่ ที่จะพร้อมที่จะเปิดม่านแห่งนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ robot Smart Energy และ Digital Solution CIAME Asia 2026 โฮจิมินห์จะเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของวงการเกษตรเอเชีย พร้อมแสดงเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่คุณไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน พบกับ CIAME Asia 2026 ที่นครโฮจิมินห์ อนาคตและโอกาสใหม่ของวงการเกษตรที่คุณห้ามพลาด